ฮักน้องแน่ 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 อย่าเฝ้าแวะไปใส่ เห็นน้องผู้ฮ้ายก็มีหัวใจอยู่เด้อ เป็นสาวผู้ฮ้ายก็อยากมีแฟนละเนอ ผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่มีบ่ หันแม่นอ้ายฮักกับน้อง หันแม่นอ้ายได้มาฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องย้านอีหยัง คุณพ่อคุณแม่น้องใจดีใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ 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 อย่าเฝ้าแวะไปใส่ เห็นน้องผู้ฮ้ายก็มีหัวใจอยู่เด้อ เป็นสาวผู้ฮ้ายก็อยากมีแฟนละเนอ ผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่มีบ่รูปหล่อๆมีบ่มีบ่ หันแม่นอ้ายได้มาฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องย้านอีหยัง คุณพ่อคุณแม่น้องท่านใจดีใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ อย่าเฝ้าแวะไปใส่ เห็นน้องผู้ฮ้ายก็มีหัวใจอยู่เด้อ ผู้สาวผู้ฮ้ายก็อยากมีแฟนละเนอ ผู้สาวผู้ฮ้ายก็อยากมีแฟนเลยเนอ ผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่มีบ่รูปหล่อๆมีบ่มีบ่ ฮักน้องแน่ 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 กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก คุณแม่ Marry หายไปหลายมื้อ <laughs> ไปแต่งเพลง <laughs> ไปฝึกร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อดนตรีก็บ่มีดอก <laughs> ม่วนๆไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะชีวิตเราบ่มีหยังหลายดอก ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้ออย่าซีเรียสหลายนะคะมื้อนี้แม่ Marry ก็สิชวนพี่ชวนน้องกินตำปูปลาร้าปลาแซลมอนคือเก่าเลยจ้ะแซ่บๆเลยจ้ะเป็นจั่งใดเพลง <laughs> แม่ Marry อยากสิเฮ็ดให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็บ่ซีเรียสในชีวิตเนาะก็แต่งเพลงแนวตลกตลกไปนะคะก็แนวน่ารักๆตลกบ่ซีเรียสนะคะ เพลงฮักน้องแหน่ก็ถ้าภาษาไทยก็รักน้องหน่อยนะคะ ก็คือน้องนี่คนขี้เหร่คนผู้ฮ้ายก็คนผู้ฮ้ายคนขี้เหร่ก็มีหัวใจ ก็อยากจะมีแฟนสักคน แต่คนผู้ฮ้ายก็เลือกว่าซั่น <laughs> เลือกผู้บ่าวหล่อๆบ่หล่อก็ได้ขอให้เป็นคนดี <laughs> ก็แต่งเพลงม่วนๆไปจั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อก็คือขอความรักให้น้องหน่อยฮักน้องแหน่นะคะ ภาษาลาวภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าเด้อถ้า ถูกใจก็กดใช่ถ้าใช่ก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ รักน้อยๆรักเยอะๆแต่รักนานๆเด้อพี่น้องเด้อเมตตาปราณีกรุณากันเด้อจ้าเด้อ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere, everywhere. Today Marry is spicy salmon, papaya salad salmon. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all, my dear friend. Thank you so much. ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงเด้อฝากเพลงอันใหม่ล่าสุดนะฮักน้องแหน่นะเด้อจ้าเด้ออันม่วนๆตลกเนาะพี่น้องเนาะ กะจังใดกะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเลี้ยงรวยเฮงจ้าสาธุสาธุจ้า ก่อนกินกะขอราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลและรวยเฮงเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุจ้า ลุยเลยนะ <laughs> บางคนเพิ่นว่าโอ้แม่ยายนี่ก็จะกินได้ <laughs> หมดไปหลายนาทีละ ปลาร้าปลาแซลมอนแซ่บๆเลยจ้ะ ตำไอ้ปูปลาร้าปลาแซลมอน สิรอดบ่มื้อนี้ <laughs> ตำหลายโพด ครกบักใหญ่หนึ่ง แซ่บๆเผ็ดๆนัวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> น้ำลายไหลละ มาเด้อจ้ะเด้อส่วนสุผู้สุคน ฝากเพลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อจ้ะเด้อ แซ่บขนาด เพลงแต่งเองแล้วเองร้องเอง เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อน อัดเสียงเจ้าของไว้
แต่งโดย Marry สาวอิสานกินแซ่บ ขับร้องโดย
กินไปฟังเพลงเจ้าของไป ขอบคุณหลายๆเด้อ ม่วนบ่ม่วนกระทนฟังให้แหน่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเห็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่ มีบ่
ปลาแซลมอน
ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่
หันแม่นอ้ายได้มา
ฮักกับน้องก็หนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี คุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
อย่าเฝ้าแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่ มีบ่มีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นอ้ายได้มาฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องย้านอีหยังอีพ่ออีแม่น้องท่านใจดีอีใจดีอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าฟอแวไปใส่เห็นน้อง
แซ่บขนาด
ผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์รูป
หล่อๆมีบ่ มีบ่
ฮัก
น้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
แต่งเองร้องเอง กินไปฟังเพลงเจ้าของไป
เพลงฮักน้องแน่ แต่งโดย Marry สาวอีสานกินแซบ ขับร้องโดย Marry สาวอีสานกินแซบ เชิญฟังได้แล้วค่ะขอบคุณ
แต่งเองร้องเองพี่น้องจ้า
ฮัก
น้องแน่ ฮักน้องแน่
อย่า
ไปแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเป็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อ บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
หันแม่นอ้ายได้มา
ฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่น้องใจดีอีใจดีอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
อย่า
แวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเป็น
ผู้ให้ก็อยากมี
แฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่มีบ่
มีบ่ มีบ่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
หันแม่นอ้ายได้มาฮัก
กับน้อง
พ่อหนุ่มเนื้อทอง
เจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจดี
อีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าฟอแวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ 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 จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ เพลง
ผู้สาวผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อ
แต่งโดย Marry สาวอีสานกินแซบ ขับร้องโดย Marry สาวอีสานกินแซบ เชิญฟังได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
แซ่บอีหลี
ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่
อย่าเฝ้าแว
แน่ไปใส่
เห็น
น้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเป็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอรูปหล่อๆมีบ่ มีบ่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นไอได้มาฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
แซ่บหลาย
ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่มีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นอายได้มาฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองแก้วบ่ต้องยานอีหยังอีพ่ออีแม่น้องท่านใจดีอีใจดีอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่
อย่าเฝ้า
แวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเป็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอ
ผู้บ่าว
เพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
ม่วนบ่จ้า <laughs> ผู้สาวผู้ให้อยากมีผู้บ่าวอยากมีแฟน
ฮักน้องแน่
ผู้สาวผู้ให้ก็มีหัวใจ
แต่งโดย Marry สาวอิสานกินแซ่บ ขับร้องโดย Marry สาวอิสานกินแซ่บ
กินไปฟังเพลงเจ้าของไปพี่น้องจ้า
ขอบคุณค่ะ
ตำปลาร้าปลาแซลมอนแซ่บ
ฮักน้องแน่
ๆ
ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อ
เป็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
หันแม่นไอได้มา
ฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี คุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี คุณพ่อให้หน้าคุณแม่ให้รถคุณพ่อให้หน้าคุณแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่
แซ่บขนาด
มีบ่
แซ่บ
มีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่
ปลาแซลมอนสด
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นไอได้มาฮัก
ๆกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยัง
อีพ่ออีแม่น้องท่าน
ใจดีอีใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่
สุดยอด
น้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อ
ตำเองแซ่บเอง
ก็อยากมีแฟนละเนอ
ตำหุง
บ่าวเพอเวอร์รูปแล้วรอมี
มีบอมีบอ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่ จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
แซ่บ
เพลงฮักน้องแน่ แต่งโดย Marry สาวอิสานกินแซบ ขับร้องโดย Marry สาวอิสานกินแซบ เชิญฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่า
เฝ้าเว ไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเป็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอ
ผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นไอได้มาฮักกับน้องขนมเนื้อทองเจ้าบ่ต้องย่านอีหยัง
ก็โทษหลายๆพริกเขาคอละ
ท่านใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่มีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
สำลักความรัก
หากแม่นอ้ายได้มา
สาวผู้ให้ก็มีหัวใจเด้อพี่น้อง
ขนมเนื้อทองแก้วบ่ต้องยานอีหยัง
ครับ
อีพ่ออีแม่น้องท่านใจดีอีใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ
เผ็ดแซ่บ
ฮักน้องแน่
เผ็ดแซ่บนัว
ฮักน้องแน่
ตำปลาร้าปลาแซลมอนพี่น้องจ้ะ
ไปใส่เห็นน้อง
ผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อ
สาวผู้ให้
ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮัก
น้องแน่
จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ เพลงฮักน้องแน่ แต่งโดย Marry สาวอิสานกินแซบ ขับร้องโดย Marry สาวอิสานกินแซบ เชิญฟังได้แล้วค่ะ
เผ็ดๆแซ่บๆ ฟังเพลงเจ้าของไปก่อน
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าเฝ้าแวไปใส่
เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่หันแม่นไอได้มาฮักกับน้องขนมเนื้อทองเจ้าบ่ต้องย่านอีหยังอี อีแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าพอแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อผู้บ่าวเพอเวอร์รูปละลอ
มีบ่ มีบ่
มีบ่ มีบ่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮักน้องแน่หันแม่นอ้ายได้มาฮักกับน้องพอหนุ่มเนื้อทองแก้วบ่ต้องยานอีหยังอีพ่ออีแม่น้องท่านใจดีอีใจดีอีพ่ออีแม่ท่านใจดีอีใจดีอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถอีพ่อให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าพอแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์รูปแล้วรอมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ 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 จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ เพลง
ขอโทษหลายๆกินไปลองไปสำลัก
แต่งโดย Marry สาวอิสานกินแซ่บ ขับร้องโดย Marry สาวอิสานกินแซ่บ เชิญฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าพอแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อเห็นสาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอผู้บ่าวเพอเวอร์
บ่รอดละ ไอละ
มีบ่ มีบ่ ฮัก
น้องแน่ ฮักน้องแน่
หันแม่นไอได้มา
ฮักกับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี คุณพ่อคุณแม่ท่านใจดีอีใจดี อีพ่อให้นะอีแม่ให้รถพ่อให้นะอีแม่ให้รถ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่อย่าไปแวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็หัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเนอ
ผู้บ่าวเพอเวอร์
รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่
มีบ่ มีบ่
ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
ฮัก
น้องแน่
หันแม่นไอได้มาฮัก
กับน้องพ่อหนุ่มเนื้อทองเจ้าบ่ต้องยานอีหยังคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจดี คุณพ่อแม่ใจดีใจดี คุณหมอให้นะอีแม่ให้รถให้นะอีแม่ให้รถฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
อย่าพอ
แวะไปใส่เห็นน้องผู้ให้ก็มีหัวใจอยู่เด้อผู้สาวผู้ให้ก็อยากมีแฟนละเด้อ
ผู้บ่าวเพอ
เพอเวอร์รูปหล่อๆมีบ่ มีบ่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่ ฮักน้องแน่
จบแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงนะคะ กินบ่สุภาพมีเสียงไอมีเสียงสำลักพริกกะกราบขอโทษขออภัยอย่างสูงร้องบ่เพราะบ่ม่วนร้องผิดร้องถูกก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงเด้อแต่งเองร้องเอง <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ รักนะคะทุกคน รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุจ้ะ Thank you, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you so much. Love you all. ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> หมวกหล่น